วันที่ ยี่สิบสี่ พค ที่คริสตจักรเมธอดิศักดิ์รังสิตคลองสี่จปทุมธานีสถานที่จัดพิธีฌาปนกิจของแตงโมนิดาในช่วงบ่ายของวันนี้ โดยโบสุรัชนาวีสุวิพรหรือโบทีเคสวมใส่ชุดสีขาวได้เดินทางมาถึงสถานที่พร้อมกับเข้าไปดูความเรียบร้อยของการจัดงานภายในห้องจัดงาน ซึ่งบรรยากาศถูกตกแต่งไป ชมพูและสีโอรสซึ่งสีที่แตงโมชื่นชอบและมีการจัดเก้าอี้ที่คลุมด้วยผ้าสีขาวเว้นระยะห่างเล็กน้อยด้วย สำหรับพิธีการในช่วงสายคาดว่าแตงโมนิดาจะเคลื่อนมาถึงที่คริสตจักรเมธอดิศักดิ์ในช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที และทีมนมัสการจะทำพิธีการคล้ายกับกับพิธีไว้ ทำโดยศาสตราจารย์ธงชัยประดับชนานุรัตน์ประธานมูลนิธิคริสตจักรคณะแบปติสต์จากนั้นก็จะให้ครอบครัวและเพื่อนๆได้ขึ้นไปวางดอกไม้เพื่อแสดงความไว้อาลัยแก่การจากไปเป็นครั้งสุดท้าย โดยโบทีเคเปิดเผยว่าโบจะเป็นพิธีกรให้น้องจริงๆไม่อยากเป็น โสน้องก็ให้เป็นพิธีกรไม่คิดว่าน้องจะไปก่อนงานวันนี้ก็คงต้องเป็นเราทำให้เขาครั้งสุดท้ายทุกคนรักเขาจริงๆแตงโมชอบรู้สึกว่าคนไม่รักเขาแต่คนรักเขามากจริงๆอยากให้เขาได้เห็นได้รู้ว่ามีแต่คนที่รักเขา ด้านแฟนคลับและบุคคลที่รักแตงโมที่อยากจะมาร่วมงานต้องขออภัยที่ สถานที่จะค่อนข้างเล็กจุได้ประมาณ หนึ่งร้อย คน ซึ่งจะเป็นแขกที่ได้รับเชิญในครอบครัวเท่านั้น แต่ทางคริสตจักรแต่จะมีการถ่ายทอดสดทางไลฟ์ใน YouTube ซี เจ ซี โอ เอ็น เอ็น อี ซี ที ตั้งแต่เวลา สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบห้าจุดสามศูนย์ น.ทั้งนี้สำหรับพิธีฌาปนกิจจะจัดขึ้นในช่วงเย็นยังไม่ระบุเวลา ล่าสุดเบิร์ดร่วมส่งแตงโมครั้งสุดท้ายแววตาสุดเศร้า